สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาที่ร้านทรัพย์ไพบูลย์อะไหล่ยนต์อีกแล้วนะครับ ช่วงมีนาคม 67 นะ มารอบนี้รถเกี่ยวเข้าเยอะเลยครับ จากรอบที่แล้ว มีรถเกี่ยวคูโบต้านะเนี่ยจอดอยู่ฝั่งนี้ครับ ตอนนี้หายหมดแล้วนะ รถเกี่ยวคูโบต้า DC 60 นะครับ น่าจะขายออกหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็รอบที่แล้วจะเป็นรถบรรทุกนะครับ หกล้อเทรลเลอร์ มารอบนี้ก็หายไปหลายคันนะครับ มีแต่รถเกี่ยวเข้ามาแทนที่นะ โอ้เข้ามาตอนไหนเนี่ย เรามาไม่ทันครับ ช่วงที่เราไม่ได้มาอัปเดตนะครับ รถเกี่ยวก็เข้าหลายคันอยู่นะ ขายออกไปหลายคันแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือคันเดียวนะ ที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ โอเค เดี๋ยวพาชมนะครับ มาดูที่อยู่ของร้านก่อนเลย ร้านทรัพย์ไพบูลย์อะไหล่ยนต์นะครับ อยู่ที่บ้านโพนบุตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ร้านนี้เราก็มาบ่อยนะ ผมชอบมาดูรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวก็จะเข้ามาเรื่อยๆเลย ก็จะมีบางช่วงนะที่เขาเอารถบรรทุกเข้านะครับ ก็จะคละกันมานะ บางทีมาก็เจอรถบรรทุกเยอะนะครับ บางทีมาก็เจอรถเกี่ยวเยอะนะครับ แล้วแต่บางช่วง ก็จะมีตัดอะไรขายนะครับ อะไรรถบรรทุกอะไรรถเกี่ยวนะที่ร้านนี้ ใครที่ชมคลิปแล้วนะครับ สนใจอะไรชิ้นไหนหรือว่ารถคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลย หรือว่าอยากจะตามมาดูก็ตามที่อยู่ที่บอกไปนะครับ รถเกี่ยวหน้าร้านมี5คันนะ แต่ว่าติดจองไปแล้ว4คันครับ เหลือคันนี้ครับคันที่2ไอ้หนุ่มไวไฟที่ยังไม่มีเจ้าของครับ เดี๋ยวผมจะพาดูทุกคันนะ ก่อนหน้านี้ก็ออกไปหลายคันแล้วครับ แต่ว่าเราไม่ได้มาอัปเดตนะครับ มัวแต่ติดงานอยู่ วันนี้ว่างก็เลยแวะมาอัปเดตสักหน่อย ก่อนด้านในการช่าง โอ้ดูทางอุ้มครับ เป็นเหล็กตะแกรงนะครับ มองทะลุได้นะ ติดจองแล้วครับคันนี้ รอบที่แล้วเหมือนจะเห็นนะเหมือนจะเห็นอยู่เนี่ย ลูกดาวเลด เกลียวดันปากเลด คอก็เลดนะแต่ว่าเขาพ่นสีทับครับ ทรงก็ถือว่าใช้ได้เลย ติดจองแล้วครับ มาคันที่สองครับยังไม่มีเจ้าของ ไอ้หนุ่มไวไฟคันนี้ราคา535,000 535,000นะครับ เป็นไอ้หนุ่มไวไฟ น่าจะเลททั้งคันนะ ไปเดี๋ยวพาชมครับ ปากคอเลด มีเพจให้ดูครับ KT 08 0810คันนี้รถ2010ครับ ไอ้หนุ่ม2010คันนี้น่าจะตกแต่ง สีสันนะครับเนี่ย เขียวส้ม ตัวนี้ก็สีบรอน เนี่ยสีบรอน เดี๋ยวพาชมนะครับ2010ดูครับมีสไปเดอร์แมนนะ ชุดบนก็เป็นเลดมาแล้วครับตัวนวดถังอุ้มมามีแต่งเนี่ยตรงทางเดินข้างๆให้ด้วยครับ เครื่อง JO8C เครื่อง JO ครับ JT2 นะ มอเตอร์ซาวเออร์ตัวเดิน12โอ้นี่มีปั๊มแยกด้วย มีปั๊มแยกครับ น่าจะเป็นตัวยกคอนะเนี่ย เขาแยกมาใส่ตรงนี้ครับ ดูครับ สีสัน เลอะเทอะไปหมดเลย เนี่ยสี โอ้โห ทำสีเกือบทุกจุดเลย ตะแกรงฝาหม้อน้ำก็รุ่นใหม่ ฝาหม้อน้ำฝาหม้อออยนะครับ ตัวนี้ก็ตัดทำใหม่แล้ว นี่ครับลูกปืนนอก สองตัว ใช้เหล็กบางๆเองนะ ปั๊มใหญ่ครับ อีตันเฟส ดูลาย โอ้ น่าจะพ่น ทั้งคันเลย สีสันนะครับ 535,000นะครับคันนี้ สนใจก็มาดูนะ เหลือคันเดียวครับ ฝั่งโน้นก็ติดจองหมดแล้ว หัวคัสซีร็อกกี้ครับ 10 ล้อ คันนี้ก็ขายครับ แต่ไม่รู้ราคาครับ ต้องโทรมาถามเอา เกษตรพัฒนา คันนี้ปลดหนี้ คันนี้ก็ติดจองแล้ว โอ้ เครื่อง คันนี้เป็นมอเตอร์อีตันแล้วครับ ปั๊มอีตันแฝด 22 สภาพก็โอเคนะ เหล็กยังเนียนๆอยู่เลยครับคันนี้ KT 09 ไม่เห็นบอก พ.ศ.
ไม่มีพศบอกนะ แต่รถถือว่ายังสภาพสวยอยู่ครับคันนี้ สียังแบบเงาๆเลยนะ สภาพยังดีๆอยู่เลยครับ แต่ไม่มีพศบอก ก็ส่งข้าวก็จะเป็นขนานแล้วครับ ติดจองครับ ต่อมาก็ศักดิ์พัฒนา SS 50คันนี้ก็ติดจองเหมือนกัน เอาให้ดูสภาพนะครับ ใช้ได้ไหม สีก็น่าจะทามาเนี่ย รอยแปรงครับ เอาแปรงเท้าเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็รอยแปรง คันนี้น่าจะเคยเห็นอยู่ ใช่ไหม คันนี้เหมือนเคยเห็นเลย SS 50ติดจองแล้วครับนะ ก็ไม่ได้แจ้งราคานะคันที่ติดจองครับ โอเค อีกคันหนึ่งก็ ติดจองเหมือนกัน คันเขียวนะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะ ติดจองแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ขายออกไปหลายคันอยู่ครับรถเกี่ยว เราไม่ได้มาดูครับ โอเคคันต่อมาก็เป็น6ล้อเทรลเลอร์ครับ แล้วก็มีหัวลากหรือเปล่า ครับคันนี้เป็นหัวลากนะยังอยู่ครับคันนี้ คันนี้ก็ออกคลิปหลายรอบแล้วครับยังอยู่นะ น่าจะประมาณ500,000 กว่าบาท หัวลากนะครับ เหมือนจะเห็นเทรลเลอร์อยู่คันหนึ่งนี่ครับ กระบะบึกบึนมาก แต่ไม่มีหัวครับ คันนี้นะ ดูครับกระบะเทรลเลอร์ แข็งแรงมาก เนี่ย เหล็กหนาๆเลย หัวหาย ฮีโน่ครับ กระบะเขาแบบหนาๆเลยครับ เหล็กแบบแข็งแรงมาก หัวหาย ข้างในก็ยังพอมีนะครับ เครื่องยนต์แหนบพวกอะไรนะ ที่เขาแยกไว้ครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว ทยอยขายแบบเศษเหล็กไปบ้างนะครับ โอเค ฝั่งหน้าร้านก็ประมาณนี้นะครับ เสียดายรอบนี้แบบ ติดจองไปหลายคันนะครับ เหลือแค่คันไอ้หนุ่มไวไฟคันเดียวนะครับ ก็ คลิปนี้อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ารถเข้าใหม่ผมก็จะตามมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับสำหรับที่ร้านนี้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ